วันนี้แนะนำเป็นรถครอบครัวนะครับ เป็นแบรนด์ยอดนิยม ราคาป้ายแดงล้านกว่าบาทนะครับ ชุดแต่งรอบคันนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daylight ให้ด้วย ล้อนะครับจะเป็นล้อแม็ก TRD นะครับ จากโรงงานเลยนะครับ เปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ กุญแจจะเป็นแบบพิเศษนะครับ ลายพิเศษเลยนะครับ เป็นตัว Sportivo นะ TRD ตรงนี้นะครับจะเป็นหนังทั้งหมดเลยดำแถบแดงนะครับ สวย สวัสดีครับ พบกับน้องสนนะครับ แล้วก็บริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะวันนี้นะครับเป็นวันดีๆนะครับอ่าผมมีรถเข้ามาใหม่มาแนะนำลูกค้านะครับสำหรับวันนี้แนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลยนะครับ เป็นรถครอบครัวนะครับ เป็นแบรนด์หลักเลยนะครับ เป็นเจ้า Toyota Fortuner นะครับ เครื่อง สองจุดแปด นะครับ คันนี้จะเป็น TRD เป็น Sportivo ปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาป้ายแดงล้านกว่าบาทนะครับ แต่เราขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับมาไม่รอช้านะครับ รายละเอียดภายนอกภายในเรามาดูพร้อมกันเลยนะ คันนี้นะครับเป็นสีดำสวยๆนะครับ เป็นหน้า Sportivo นะครับ TRD นะครับ ชุดแต่งรอบคันนะอ่าเริ่มกันจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าก็เดิมๆนะครับ จากโรงงานเลย ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daylight ให้ด้วยอ่าแล้วก็กระจังหน้าอย่างนี้สวยๆแบบนี้เลยนะแล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ เป็นหน้าแบบทรงสปอร์ตสวยๆเลย เดี๋ยวเราขยับมาด้านข้างกัน ด้านข้างล้อนะครับจะเป็นล้อแม็ก TRD นะครับ ขอบ ยี่สิบ สวยๆ เป็นล้อแม็กจากเดิมจากโรงงานเลยนะครับ คันนี้ก็จะมีบันไดข้างให้ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความง่ายในการขึ้นลงห้องโดยสารนะครับ สะดวกสบายนะครับ มือจับจะเป็นโครเมียมนะอ่าแล้วก็ขยับมาด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็สวยๆอ่ารถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ ด้านท้ายก็เดิมๆจากโรงงานนะครับ ไฟท้ายเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยเวลาถอยเวลาขับขี่นะ และก็ประตูด้านท้ายนะครับ สามารถเปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ มาเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะครับอ่าคันนี้เปิดเองโดยอัตโนมัตินะครับ เรากดแค่ครั้งเดียว นี่เลยใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยรถปี สองพันสิบแปดอ่าด้านท้ายนะครับ กว้างขวางนะครับใส่ของได้เยอะเลยทีเดียว แล้วก็ที่นั่งด้านท้ายนะครับ สามารถพับได้นะครับ ใส่ของได้แล้วก็เราเอาตรงเนี้ยมาไว้สำหรับผู้โดยสารนั่งสำรองเพิ่มเติมได้นะครับ โดยรวมด้านหลังเนี่ยถือว่ากว้างขวางน่าใช้งานมากนะครับ รถใหม่มากเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดภายในห้องโดยสารกันนะครับอ่ะเริ่มมาจากกุญแจนะครับกุญแจจะเป็นแบบพิเศษนะครับ ลายพิเศษเลยนะครับ เป็นตัว Sportivo นะ TRD อ่ะกุญแจจะเป็นแบบ keyless นะครับ ปุ่มกดจะเป็นแบบ Push Start มาเดี๋ยวผมลอง Start ให้ดูนะครับ นี่นะครับกุญแจจะมีสองดอกนะครับมาเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกันนะครับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย power นะครับ multifunction นะสามารถรองรับนะครับเมนูต่างๆนะครับ ปรับเปลี่ยนเครื่องเสียงนะครับ เปลี่ยนคลื่นนะครับ ปรับเสียงขึ้นลงนะครับ เครื่องเสียงผ่านตรงนี้ได้เลย และก็สามารถรับสายวางสายโทรศัพท์มือถือผ่านพวงมาลัยเพื่อเพิ่มความปลอดภัยเวลาขับขี่นะครับ แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายนะมาแล้วก็รายละเอียดภายในเพิ่มเติมนะครับ กระจกจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็กระจกสามารถพับได้นะครับ กดปรับจากตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็มีตัว TRD นะครับ มีความพิเศษตรงนี้นะครับ จะเป็นลายสีแดงตัดดำนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ เพื่อเพิ่มความหรูหราสปอร์ตนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นหนังทั้งหมดเลยนะดำแถบแดงนะครับ สวยอ่าคอนโซลนะครับจะเป็นโทนสีดำนะดูสปอร์ต หน้าจอมัลติมีเดียนะครับจะเป็นระบบทัชสกรีนนะฟังสามสามารถฟัง เอ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับอ่าฟังเพลงผ่านมือถือได้เลยนะขยับมาที่แอร์จะเป็นแบบปรับออโต้นะครับ ทันสมัยมากเลยนะครับ ปรับได้ถึงหลายระดับเลยสามารถปรับได้รอบทิศทางเลยทีเดียว ขยับมาด้านล่างตรงนี้นะครับ ช่องใส่ของตรงนี้นะครับจะเป็นลาย Kevlar เดิมจากโรงงานเลยนะครับ สวยดูสปอร์ตมาก แล้วก็มีช่องใส่อุปกรณ์เครื่องดื่มนะครับสองจุดตรงนี้นะสวยงามมากเลย ดีไซน์ทันสมัยและก็หรูหรามากนะขยับมาอีกนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหนังทั้งหมดเลยสีดำนะครับ ช่องใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ใส่เอกสารได้นะครับอ่าแล้วก็มีลิ้นชักตรงนี้นะครับ ใส่เอกสารได้นะอ่าสวยงาม แล้วก็ขยับมาที่เบาะนะครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังแท้เลยนะครับดำตัดแดงนะครับ ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ของ TRD เลยนะอ่าสวยมากแล้วก็หรูหราที่สำคัญใหม่มากเลยนะครับอ่าห้องโดยสารสะอาดสะอ้านกว้างขวางและก็น่าใช้งานมากมาคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับอ่าใช้งานง่ายนะครับ ทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีเลยนะครับ ขยับมาที่ปุ่มก็จะมีปุ่ม Eco Mode นะครับ เป็นปุ่มประหยัดพลังงาน แล้วก็ปุ่ม Power Mode นะครับ ปุ่มใช้ความเร็วเวลาแซงนะครับ เวลาใช้ความเร็วในการขับเคลื่อนนะอ่าขยับมาที่ข้างบนบ้างนะครับ ข้างบนก็จะเป็นอ่าช่องไฟนะครับ สวยงามนะครับอ่าจะเป็นแบบสวยมากเลยนะครับอ่าไฟสว่างแล้วก็สบายตามากนะครับอ่าน่าใช้งานมากหรูหราสมราคาเลยทีเดียว ที่สำคัญราคานี้คุ้มมาก ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดภายในห้องเครื่องของเจ้า ฟอร์จูนเนอร์ คันนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดภายในห้องเครื่องของเจ้า ฟอร์จูนเนอร์ คันนี้นะครับ มาเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ เป็นเครื่อง สองจุดแปด ลิตรนะครับอ่าเร็วแรงนะครับอ่าน่าใช้งานมากนะครับอ่า คานเป็นคานเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ รถไม่มีแต่งไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะ ลูกค้าสบายใจได้เลย แผ่นเพจมอกยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะ คันนี้เราเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ลูกค้าพร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะ ระบบเบรก เอ บี เอส มีให้พร้อมนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยเวลาเบรกบนท้องถนนนะ กระโปรงเป็นกระโปรงเดิมโรงงานเลยนะ แผ่นกันความร้อนนี่ยังใหม่อยู่เลยนะครับอืมโดยรวมถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ น่าใช้งานมากนะครับสำหรับเจ้า Fortuner คันนี้นะครับอ่าสำหรับเจ้า Fortuner TRD เครื่อง สองจุดแปด คันนี้นะครับอ่าราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับ รถปี สองพันสิบแปด นะครับ หน้าหล่อๆ เท่ๆ แบบนี้เลยนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ ลูกค้าสนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด นะครับ สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า บริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์ หรือทักเข้ามาทางเพจ Facebook ของเราได้เลยนะครับ เรามีแอดมินคอยบริการลูกค้านะครับอ่าคอยให้คำแนะนำอ่าแนะนำว่าคันนี้นะครับ ใครเร็วใครได้นะครับ มารถมาแป๊บเดียวนะครับ น้องสนแล้วก็ทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ